เอาเลยครับ สองพี่น้อง จ้องกันอยู่นะครับ ฟัดกันมานานครับตาแดงแล้วครับ นี่แหละครับลูกไก่ชนครับพม่าไซง่อนครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอมกันครับ เอาละครับโอ้โหเอาโอ้โหครับซัดครับ ครับโอ้โห สองพี่น้องครับจ้องกันแล้วครับ จ้องหน้ากันแล้วครับ ไม่ต้องดูครับ เอาเลย ยก เอาละครับไม่ยอมกันจริงครับเดี๋ยว ต้องแยกกันแล้วครับคู่นี้ครับ ต้องจับแยกกันแล้วครับถ้างั้นไม่ไหวครับฟัดกันทั้งวันครับ เอาละครับเอาละครับโอ้โห มวยดีครับตัวดำนี่ซ่อนอย่างเดียวครับ ไอ้เหี้ยเอาละครับ ขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจับแยกก่อนครับ